สวัสดีค่ะพี่น้อง สวนผักคุณนายนีเด้อค่ะมื้อนี้นี่พามาเก็บผักค่ะพี่น้อง ผักพ่อเก็บแล้ว เก็บผักไปให้ลูกค้าเนาะค่ะ พอดีมีออเดอร์เข้ามา ก็เลยออกมาเก็บผักไปส่ง อันนี้ก็คือ ผักกาดหอมอิตาลีเนาะค่ะพี่น้อง ผักกาดหอมอิตาลีพ่อกินแล้ว อันนี้เฮากะสิเก็บไปให้ลูกค้าค่ะ อันนี้นี่เก็บแล้วนะคะ นี่เทิงเรดโอกน้ำเด้อค่ะ ผักสลัดอินทรีย์ผักสลัดปลอดสาร บ่มีสารเคมีค่ะพี่น้อง เพราะว่านี่ปลูกกินเองนำก็เลยเฮาก็เลยบ่ต้องจำเป็นที่ต้องใส่สารเคมีเนาะค่ะก็งามได้คือกัน เบิ่งค่ะพี่น้อง กรอบกรอบเด้ค่ะ ผักสลัด ผักสลัดปลอดสารค่ะ กะบ่ได้อัดคลิปลงโดนค่ะพี่น้อง โดนแล้ว ก็เลยเพิ่งมีเวลา ก็เลยเพิ่งได้มาอัดเนาะค่ะ กะจังใดก็ฝากติดตามเนาะค่ะ ช่องสวนผักคุณนายนีแน่เด้อค่ะ เฮาสิมีผักเทิงผักไฮโดรโปนิก ระบบน้ำนิ่งแล้วกะ ผักสลัดอินทรีย์ที่เฮาปลูกในดินก็เป็นผักสลัดอินทรีย์ปลอดสารเนาะค่ะ กะ มื้อนี้ กะมา มาเก็บผักอยู่ทุ่งนาค่ะ อันนี้เป็น อันนี้กะที่เหลือนะคะ ที่เหลือก็คือเก็บบ่ทันได้หมดค่ะ เก็บบ่ทันได้หมด ก็ยังเหลืออยู่เนาะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของทุ่งนาค่ะ บรรยากาศของทุ่งนาเนาะค่ะ เขากะกำลังกำลังงามค่ะกำลังงาม ต้นกล้วยกล้วยก็กำลังกำลังออกออกหวีค่ะกำลังเป็นหวีไก่สิได้พ่อกินแล้วเนาะค่ะ แล้วกะ จะมีผักสลัดรุ่นรุ่น รุ่นน้อยๆเนาะค่ะ รุ่นที่นี่เพิ่งเอาลงแปลงไปได้ประมาณสี่มือเนาะค่ะ ลงแปลงได้สี่มือผักสลัด อ่า น่าจะเป็นผักกาดหอมอิตาลีคือกันเนาะค่ะ แต่ว่ากะเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเพราะว่า นี่ปลูกผักสลัดหลายอย่างนี่กะ จำชื่อเขาบ่ค่อยได้เนาะค่ะ ต้องรอให้เขาใหญ่ก่อน นี่เนาะค่ะ ที่ปลูกไว้หน้าเนาะค่ะ เป็นผักสลัดอินทรีย์ค่ะ ผักสลัดอินทรีย์ ผักสลัดที่บ่ ที่เฮาบ่ใส่สารเคมีเนาะค่ะ เพราะเฮาปลูกกินเองนำ เฮาปลูกกินเองนำ แล้วเฮากะ เหลือกินเฮาก็ขายค่ะ เหลือกินเฮาก็ขาย กะ มื้อนี้กะ เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาอัปเดตว่า ช่วงที่ เอ่อ เขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้สิอัปเดตเรื่อยๆว่า อ่า การเจริญเติบโตของเขาเนาะค่ะ ของผักสลัด แล้วก็มีบักพริก มีบักเขือเนาะค่ะ ปลูกไว้กินเองเบิดค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจแบบนี้เราต้อง มีคลังอาหารรอบๆโตเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น พริกหยวกค่ะ พริกหยวก ค่ะ ปลูกทุกอย่างที่เจ้าของมัก แล้วก็กินทุกอย่างค่ะ ที่เราปลูก เหลือกินเราก็ขายเนาะค่ะ ปลูกกินเองเราก็สบายใจ เพราะว่า เราจะรู้ว่า ผักที่เราปลูก มันบ่มีสารเคมี เรากะ ทุกคนในบ้านก็ได้กินผักที่ปลอดสารเนาะค่ะ บ่ได้ไปเสี่ยงกับ ยาฆ่าแมลง บ่ได้ไปเสี่ยงกับสารเคมีใดๆ เฮากะสบายใจเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เดี๋ยว อ่า จั่งใดก็ฝากติดตามเนาะค่ะ ช่องสวนผักคุณนายนีเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้กะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ